พระอาจารย์คะตอนนั้นที่แคนดี้เนี่ยมีพระเขี้ยวแก้วหรือยังคะมีพระทันตธาตุแล้วหรือยังคะ
อ๋อมีแล้วฮะพระเกี้ยวแก้วนี่มีมาตั้งแต่พศ แปดร้อยกว่าแล้ว
ที่มาจริงๆแล้วศรีลังกานี่ถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีพระบรมสารีริกธาตุ มาก
ถ้า
เกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงมาที่ศรีลังกาเยอะ
ถ้า ถ้ากล่าวคำว่าพระบรมสารีริกธาตุในปัจจุบันนี้
ค่ะ
ก็มีมีด้วยกันทุกดินแดน ไม่ว่าจะเป็นพม่าไทยศรีลังกา แต่ว่าสิ่งที่ศรีลังกามีที่คนอื่นไม่มีก็คือพระทันตธาตุ ก็คือพระธาตุเขี้ยวแก้ว เบื้องซ้ายเนี่ย คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มีพระเขี้ยวแก้วคือฟันที่ เพิ่มขึ้นต่างจากฟันบุคคลทั่วไปเนี่ยสี่ซี่ด้วยกัน ข้างบนน่ะสองข้างล่างสอง และเมื่อพระองค์ทรงแย้มเนี่ย จะมีแสงพวยพุ่งออกมาจาก ฟันเนี่ยที่เรียกว่าพระธาตุคือพระเขี้ยวแก้วเนี่ยนะ อันเมื่อปรินิพพานแล้ว พระบรมสารีริกธาตุก็ถูกแบ่งไป ส่วนพระเขี้ยวแก้วบนซ้ายเนี่ย ก็อยู่ในประเทศอินเดียมาจนถึงพศ แปดร้อยกว่านะ
ค่ะ
ผ่านหลายอาณาจักรนะ
ค่ะ
แม้จะรุ่นหลังพระเจ้าอโศกแล้วก็ยังมาต่อจนมาถึง แว่นแคว้นกาลิงคะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ทางโอริสาในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ภัยสงครามก็เกิดขึ้นพระมหากษัตริย์เจ้าก็เห็นว่าคงไม่ปลอดภัยก็ให้ เจ้าชายทันตกุมารพร้อมด้วยเจ้าหญิงเหมมาลา
ชื่อทันตะกุมารเลยนะคะ
ตามคัมภีร์ว่าอย่างนั้น
ทันตะที่แปลว่าฟันเลย
แต่ว่าฟันเนี่ยนะ
คือตอนพอหลังยุคพระเจ้าอโศกก็เริ่มมีศาสนาอื่นเข้ามาละ
คืนมาเยอะแล้ว
คืนมาเยอะก็เริ่มจะรู้สึกไม่ปลอดภัยสำหรับความสำคัญของชาวพุทธในอินเดียค่ะ
ไม่ปลอดภัย เจริญพรเจริญพร เพราะนั้นพอเจ้าหญิงเหมมาลาเจ้าชายทันตกุมารนำพระธาตุได้ข้ามไปสู่ศรีลังกาก็ ไปประดิษฐานไว้ที่เมืองอนุราธปุระซึ่งขณะนั้นยังเป็นเมืองหลวงอยู่
ตอนนั้นคือพระธาตุเฉยๆ
คือพระธาตุเฉยๆ
ค่ะ
ก็ก็ก็เรียกพระธาตุเขี้ยวแก้วนี่แหละพระธาตุทันตธาตุเนี่ยเพราะเป็นลักษณะฟันนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เป็นรูปลักษณะฟัน
ค่ะตอนแรกอยู่อนุราธปุระเหรอคะ
อยู่นานนะอยู่นานซึ่ง ความเชื่อของพระมหากษัตริย์แม้จะออกสงครามก็ตามจะเอาไปด้วย คือถ้าหากว่า ทรงชนะ
กษัตริย์ศรีลังกานี่นะ
ทรงชนะศึก ก็ด้วยบารมีของพระธาตุ
อือฮึ
ทำให้มีการพิทักษ์รักษาพระธาตุเนี่ยอย่างเข้มแข็งและก็แข็งแรงเป็นอย่างยิ่ง
โยมได้เห็นว่าบางทีนี่เอาหลบใส่มุ่นมวยผมไว้
เจนพร
ตอนที่เอาออกจากอินเดียอัญเชิญออกจากอินเดีย
ก็ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดแม้ถูกค้นก็คงเจอนะ
ค่ะ
ต้องต้องระมัดระวังถึงขนาด
ตอนที่สองพระองค์หนีออกมาจากอินเดียแล้วก็นำเข้ามายังดินแดนศรีลังกา
เจริญพร แล้วก็มีภาพนี้อยู่ที่วัดกัลยาณีเจริญพร
กัลยาณีด้วย การอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมาที่ศรีลังกา
เจริญพร
แล้วแล้วจากอนุราธปุระสุดท้ายได้มาประดิษฐานที่เมืองแคนดี้
ก่อนจะมาอาณาจักรแคนดี้ก็ยังไปที่ โปโลนารุวะแล้วก็มามาที่แคนดี้
เมืองหลวง
เมืองเมืองหลวงแต่แต่ละราชการนะที่
ไล่ๆมาเรื่อยๆค่ะ
ก็เหมือนอย่างว่าเราสร้างกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีอะไรอย่างเนี้ยคล้ายๆกัน
คล้ายๆกับที่อัญเชิญพระแก้วมรกตมา
เชิญเจริญพร
คล้ายๆจะอย่างนั้น
คล้ายๆกัน
นะคะ แคนดี้เนี่ยเป็นเมืองที่สำคัญยังไงคะพระอาจารย์
ในอดีตก็สำคัญคือเป็นเมืองหลวงเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
แล้วก็เป็น ที่ที่ประดิษฐานพระธาตุเขี้ยวแก้วถาวร
มีวัด
ตั้งแต่ครั้งกันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
ยังยังอยู่เท่าปัจจุบันนี้ ถ้า ถ้าพูดถึงเมืองท่องเที่ยวก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความ
สวยงาม
สวยงามที่สุดแต่ชาวพุทธไปไม่ได้ไปในฐานะนักท่องเที่ยวถือว่าไปกราบนมัสการสักการะ พระบรมธาตุซึ่งมีอยู่ชิ้นเดียวในโลกมนุษย์นี้เนี่ย
เมืองแคนดี้โยมเคยไปโยมชอบตรงที่เป็นเมืองภูเขาที่ว่าสวยงามแล้ววัดก็ตั้งอยู่ในมุมที่สวยสง่าที่สุด
การตั้งของวัดเนี่ยถ้าพูดถึงว่า ครูบาอาจารย์ที่เรียนฮวงจุ้ย <laughs> ก็ยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งของวิชาฮวงจุ้ย แสดงว่า
เมืองแคเอ่อวัดวัดพระเขี้ยวแก้วเนี่ยนะคะ
วัดวัด วัดพระธาตุเขี้ยวแก้วเนี่ยนะฮะ
เป็นอันดับหนึ่งของในแง่ฮวงจุ้ย
คือถ้าให้ฮวงจุ้ยอาจารย์ฮวงจุ้ยทั้งหลาย ปฏิเสธไม่ได้เลย
ข้างหลังเป็นภูเขา
ข้างหลังเป็นภูเขา
ข้างหน้าเป็นน้
ข้างหน้าเป็นน้ำคือเลือกชัยภูมิที่ถือว่าเหมาะสมที่สุด งั้นแสดงถึงคนโบราณเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองถึงการ หาลักษณะโดดเด่น
ำค่ะ
แล้วปลอดภัยด้วยนะ
ค่ะ
อากาศดีด้วย
ค่ะ
ซึ่งซึ่งต้องต้องชมเชยว่าคนในสมัยโบราณนั้นมีความเชี่ยวชาญเรื่องเหล่านี้แล้ว
เอ่อหลักฮวงจุ้ยเนี่ยคืออยู่แล้วมีความมั่นคงเจริญ บางคนบอกว่าการที่เป็นอาณานิคมถึงสามร้อยปีมีคนต่างชาติที่รุกรานขนาดนั้นเนี่ย พระเขี้ยวแก้วสามารถจะรักษาไว้ได้ก็แสดงให้เห็นถึงการประดิษฐานในที่ที่มั่นคงเจริญจริงๆ
ที่มั่นคง ซึ่ง ชาวพุทธด้วยกันแล้วก็ชาวศรีลังกาเชื่อมั่นในบารมีของพุทธคุณ
ค่ะ
ที่รักษาศาสนาไว้ไม่ให้เสื่อม
ค่ะ
ประเทศอาจจะเสื่อมได้อาจจะถูกปกครองได้แต่ศาสนานั้น ไม่เคยสูญไปจากดินแดนแถบนี้ ในรอบ สองพัน ปีนี้ศาสนา ได้รับผลกระทบ อาจจะซบเซาบ้าง แต่ก็ไม่นานก็ฟื้นคืนมาและเป็นการคืนมาที่เข้มแข็งมากด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ฟื้นมาธรรมดา
ในยุคที่ไม่มีพระเลยจะบวชเณรสักรูปก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เจริญพร
ตอนนั้นศาสนาอื่นเจริญมากขนาดไหนคะ
ศาสนาอื่นก็เจริญ คือความเจริญมันไปตกอยู่ที่ผู้ปกครอง เมื่อผู้ปกครองออกกฎเกณฑ์
อ๋อ
ต่างๆซึ่งผู้ที่นับถือพุทธก็เลยไม่มีโอกาส ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้านับถือศาสนานี้จะได้รับสิทธิในการครอบครองที่ดิน
อือฮึ
ได้รับราชการแต่ถ้าคุณนับถือพุทธคุณไม่มีสิทธิ์ลักษณะอย่างนี้คงจะถูก
อือฮึ
บังคับขู่เข็นในลักษณะนี้
แสดงว่าถึงจะบังคับขู่เข็นยังไงเนี่ยแต่พุทธศาสนาไม่เคยจางจากหัวใจคน
ไม่เคยจางไปเลยจาก ความรู้สึกของผู้คน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าวัดถูกเผาบ้างพุทธรูปถูกทำลายบ้างเท่านั้นเอง
ค่ะ อะไรที่ทำให้คนพุทธของศรีลังกาเนี่ยยึดมั่นเหนียวแน่นแม้บางช่วงเนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาที่ทรมานมาก
คือ
กับการที่จะแสดงออกทางศาสนาค่ะ
ตรงนี้หลวงพ่อคิดว่าเป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็น่าจะใช้ได้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
ค่ะ
คือพระสงฆ์ทุกยุคทุกสมัยของศรีลังกาเนี่ย สอนให้ชาวพุทธเนี่ยเข้าใจศาสนา และปฏิบัติศาสนาอย่างถูกต้อง ไม่ศึกษาแบบลวกๆไม่ศึกษาแบบผ่านผ่านไปเลย ทุกคนต้องปฏิบัติธรรม ต้องเข้าใจเรื่องการศึกษาพุทธธรรมแล้วก็นำพุทธธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวัน อันแม้เมื่อถูกชนชาติอื่นปกครองในบ้านชาวพุทธศรีลังกายังไหว้พระสวดมนต์อยู่ ยัง อบรมบุตรหลานอยู่แม้ว่าจะหาว่าอุปัชฌาย์ไม่ได้ พ่อแม่ก็ทำหน้าที่สั่งสอนเอง และหลวงพ่อถามคุณอันถามท่านผู้ฟังว่าถ้าประเทศเราตกอยู่ในภาวะอย่างนั้น พ่อแม่จะสอนลูกได้ไหมเนี่ย ในเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนอะไร
ค่ะ
ธรรมะสำคัญอย่างไร
จะเอาอะไรมาเป็นที่ยึดเหนี่ยว
เอาอะไรมาเป็นที่ยึดเหนี่ยว ตรงนี้สำคัญมาก
อือฮึ
แต่ คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไปอยู่ในใจของคนทั้งประเทศแล้ว